เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคนที่เล่น DeltaForce ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ครับผมจะมาจัดอันดับ tier list ของเอ่อซีซั่นสองนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อัปเดตกันเลยใช่ไหมเพราะว่ามีปืนใหม่มาด้วย แล้วก็อันดับมีการเปลี่ยนแปลงนะ จากการที่ผมเล่น แล้วก็บางปืนมันถูก nerf นะ มันเลยส่งผลให้ปืนอื่นเนี่ยมันเก่งขึ้นนะครับผมมีช่องว่างให้เล่นอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยจะมาอัปเดตนะครับผม แล้วก็บวกกับจะจัด tier list สำหรับมือใหม่ให้ด้วยนะครับ เป็นการแถมไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าอัปเดตเฉยๆเนี่ยผมกลัวว่าคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับผมก็เลยแถมให้เป็นจัดอันดับสำหรับมือใหม่แบบเร็วๆ เอาไปเล่นตามแล้วเล่นง่ายอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ฟังหูไว้หูนะครับ เพราะว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของผมและเพื่อนนะครับผม แล้วก็อยากจะให้ฟังเป็นการประกอบการตัดสินใจมากกว่านะครับผมไม่ใช่แบบว่ามีถูกมีผิดอะไรนะ ปืนพวกนี้ก็เล่นตามความชอบนะตามสบายเลยนะครับผมแค่ผมมองว่าบางกระบอกมันเล่นง่าย บางกระบอกมันดีครอบคลุมกว่า ก็เลยจะเอามาจัดเป็น tier list นะครับผม แล้วก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับ เพราะว่าคลิปเนี่ยมันเป็นการพูดคุยระหว่างเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีอะไรที่หยาบคายนะครับผมก็ไปดูกันเลยดีกว่าเร็วๆนะ เวลาเพื่อนๆเติม DeltaForce เนี่ยเคยมีคำถามไหมครับว่าที่เราเติมอยู่เนี่ยมันคุ้มแล้วหรือยัง ผมขอแนะนำนี่เลย Top Up Gamer ร้านเติมเกมคุณภาพที่เติมง่าย รวดเร็ว ปลอดภัย ไม่มี refund ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แถมราคาต้องบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองมาก และไม่ได้มีแค่เกม DeltaForce เท่านั้น Arena Breakout อาร์ โอ วี และเกมอื่นอีกมากมายที่เติมถูกไม่แพ้กัน คิดจะเติมเกมราคาถูก อย่าลืม Top Up Gamer ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายคลิป อัปเดตของหมอก่อนเลย หมอมีกระบอกใหม่เข้ามากระบอกเดียวคือ คิว ซี คิว ใช่ปะอันนี้มึงอยากแก้ตรงไหนหน่อยปะกูว่ามีกับบางกระบอกที่กูอยากอยากแก้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆแล้ว
มึงไปก่อนเลยมึงไปก่อนเลย
สำหรับกูถ้าอันนี้คือเป็น tier list สำหรับแบบคนที่เก่งแล้วใช่ปะกูรู้สึกว่าถ้าคนที่เก่งแล้วอะแล้วแบบเลือกปืนเฉพาะด่านได้แบบเก่งๆอะกูว่า เอ็ม พี ไฟว์ ขึ้นไปอยู่ข้างบน แล้วก็แล้วก็ คิว ซี คิว จะขึ้นมาเป็น S อีกกระบอกหนึ่งถ้าแบบเป็น tier สำหรับคนที่เก่งแล้วนะประมาณนี้ <laughs> โอเค อ่าส่วน ยู ซี นี่กูให้ลงมาว่ะ มันไม่ได้เก่งสำหรับในแบบใน เอ เอ็ม จี กระบอกอื่นอ่ะ มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นอ่ะ แล้วก็มันยิงระยะไม่ได้ครอบคลุมอ่ะ ยู ซี กับ พี เก้าสิบ ส่วนอันนี้ขึ้นมาลูกซองมาเล่นได้เลยอ่ะ หลังจากมี fast load อ่ะ fast loader อันนี้อาจจะไป A เลยอ่ะ อืม มันสามารถแบบไปเล่นแบบเฉพาะ
จริง
site แล้วก็แบบเอาไปตบพวกที่มันเล่น Assault ด่านสนามเพาะไงที่แม่งแม่งทุกคนคือลูกซองอ่ะ ก็เอาไปเล่นได้หมอ ส่วนไอ้แค่นี้ก็อยู่ที่เดิม เออ น่าจะประมาณนี้มั้ง มึงว่าไงอ่ะ
เห็นด้วยเห็นด้วยเลยอืม
เฮ้ยมึงสักหน่อยดิ มึงสักหน่อยดิ
หมอ หมอมันไม่มีอะไรเปลี่ยนอ่ะแค่มีปืนใหม่เข้ามาส่วนวิธีการเล่นมันก็ไม่เปลี่ยนปืนก็ไม่ได้โดน nerf ปรับมันก็ไม่ได้โดนปรับอะไรมากขนาดนั้นก็แค่ที่ปรับมาคือเรารู้ของแต่งปืนรู้ loadout ที่แบบมันเหมาะกับปืนมากขึ้นมันก็เลยรู้สึกว่ามันดีกว่า
อืม คือบางคนน่ะที่แบบเห็นมาคอมเมนต์ว่าแบบเชียร์ เอ็ม พี เจ็ด ใช่ไหม แต่ผมรู้สึกว่า เอ็ม พี เจ็ด มันก็เหมือน เอ็ม พี ห้า แค่ว่าไม่รู้ว่ารู้สึกว่า เอ็ม พี ห้า ดีกว่า เพราะ เอ็ม พี เจ็ด มันใส่แบบเอาเอาหน้าไปใส่เก็บเสียงแล้วมันยิงยากอ่ะ เอ็ม พี ห้า คือมันมันมีแค่มันไม่ต้องมีอะไรมันก็ยิงง่าย เอ็ม พี ห้า ก็น่าจะประมาณนี้ เพราะว่า เอ็ม พี เจ็ด ก็เหมือน เอ็ม พี ห้า ใช่ปะเป็นสำหรับส่วนตัวก็คือเป็น เอ็ม พี ห้า เวอร์ชันที่เล่นยากกว่า วิทยาร์ก็เหมือนกับไอ เอ้ยแต่กูว่าวิทยาก็ก็อยากให้ S เหมือนกันว่ะ
ไม่รู้อ่ะกูว่า คิว ซี คิว มันเจ๋งกว่าวิทยาอะกูเลยให้วิทยาอยู่ที่ A อะ
อืม
แถม คิว ซี คิว มัน cancel animation และปืนมัน reload ไวด้วยเหมือน เอส อาร์
อืม ก็ คิว ซี คิว ก็เหมือน เอส อาร์ แค่ว่า คิว ซี คิว ยิงยาก แต่รู้สึกว่าถ้าจะให้จัดในเรียงใหม่ก็ เอส เอ็ม จี สิบห้า อยู่ท้ายสุดเลย แค่ว่ามันเป็นปืนมันเก่งตรงที่ว่ามันยิงง่ายเฉยอะ
จริง
เอ่อ ประมาณนี้แล้วกัน ตอนนี้รู้สึกว่า
แล้ว M M สิบหกทำไมดีอะ
เอส สิบหก เหรอ เอสสิบหก
เออปืนแม่งกากนี่หว่าเลยเนี่ย
มันไม่เหมาะกับหมอ เออนั่นแหละ ส่วน
นะ
เอส สิบสอง ทำไมอยู่ล่างสุดของลูกซอง รู้สึกว่าหมอมันต้องล่นล่นระยะเกิน แล้วมันไม่มี skill ล่นระยะแบบเหมือนกับ Assault อะเลยรู้สึกว่าไปเล่นปืนลูกซองที่มี range อะมันเล่นง่ายกว่า แค่นั้นแหละ ส่วน เอ้ย เค สี่หนึ่งหก ลืมเลยขึ้นมาโอ้
เอสี่หนึ่งหกเออเก่งตอนนี้กู
อืม
มีแม็กหกสิบด้วย
ใช่ มี mag หกสิบ
อืม
มี damage ช่วงตัว buff มา เออ น่าจะประมาณนี้มั้ง ไบซันก็คือเวอร์ชันอาจจะไป B เพราะว่าไบซันคือวิทยาเวอร์ชันเวอร์ชันแบบขึ้น scope ช้าต้องเล่นข้าง
สั้นโก่งโกงอ่ะ
เออเวอร์ชันโกงๆอ่ะ แต่วิทยามันต้องวิทยามันคล่องตัวกว่า ส่วนคิดก็อยู่ที่เดิมแต่ถ้า
กูให้สี่หนึ่งหกมากกว่า เอส อาร์ ด้วยนะสำหรับกูกูให้ คิว ซี คิว แบบสี่หนึ่งหกแม่งคือหนึ่งกับสองสำหรับกูในการเล่นหมอนะเออ
เออจริงจริง เหรอของ กูรู้สึกว่า อ่ะสี่หนึ่งหกอยู่ประมาณเนี้ยสำหรับกูนะ กูรู้สึกว่า เอส อาร์ มัน เอ้ยสี่หนึ่งหกอ่ะ อืม กูรู้สึกว่าเหมือนมึงว่ะ เพราะว่า เอส อาร์ มันยิงไกลไม่ได้ดีขนาดนั้นอะแต่สี่หนึ่งหกคือมันได้หมดอะ
เออมันเออมันมันแบบโผล่มามึงตายอ่ะ คิว ซี คิว เอส อาร์ มันทำได้อะแล้วกูแบบถูก คิว ซี คิว กับไอ้ เค สี่หนึ่งหกเนี่ยไม่ใช่ เอส อาร์ พูดผิดพูดผิดนั่นแหละ
อืม ส่วนเวกเตอร์สำหรับคนที่เล่นเกมเป็นแล้วก็ได้อยู่นะ A แล้วกัน A ท้าย ต้องต้องเลือกเล่นเองอ่ะ
เอ
อันนี้คือ tier list ของคนเล่นเกมเป็นแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะจัด tier list แบบสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นอ่ะ ว่าอันไหนก็บอกไหนมันเล่นง่ายแนะนำ ส่วน เอ เค มึงว่าไงอ่ะ
ที่เดิม
ที่เดิมแล้วเนาะ
ที่เดิมต่อให้มันมี loadout โคตรจั่วแล้วก็ตามกูว่าไอ้เหี้ยกูให้ B ว่ะมากกว่าไบซันอ่ะสำหรับกู
เออ กูรู้สึกว่าอยากให้มากกว่าไบซันเหมือนกัน
ไบซันลงมามา
ไบซันก็อยู่ไบซันไบซันอยู่อย่างนี้แล้วกัน เพราะว่ามันแบบมันได้ mobility อ่ะ ไอ้นี่มันไปเสียเรื่องของ range ที่แบบว่ายิงไกลยากอ่ะ แล้วระยะใกล้ก็คือถ้าเกิดไปเจอ เอส เอ็ม จี กระบอกอื่นคือ ก็ก็ตายอ่ะ อย่างเช่นแบบเจอ สี่หนึ่งหกเนี้ยก็คือไม่รอด ส่วน พี เก้าสิบ ก็เป็ดอ่ะ นั่นแหละ <coughs> ประมาณนี้
มิเนตี้ก็มีมีดีแค่ในเคาน์เตอร์อะ
<laughs>
แค่นั้นเลย
โอเค มาจัดให้คนเล่นใหม่ก็ไวๆ เอส เอ็ม จี สี่สิบห้า ก็ต้อง S อยู่แล้วเพราะมันใช้ง่ายถูกปะอืม
เออ
ส่วน คิว ซี คิว เนี่ย คือมันปืนมันดีนะ แต่ว่า recoil กับระยะการเล่นน่ะ
กูให้ B อ่ะสำหรับผู้เล่นใหม่
เออสำหรับผู้เล่นใหม่กูว่ามันใช้ยากอะแต่ปืนมันเก่ง ส่วนลูกซองก็น่าจะเป็นแบบลูกซองรัวนี้กูให้ให้ดีเลยเพราะว่าผู้เล่นใหม่มันต้องแบบต้องวาง position ตัวเองอะไม่ใช่แบบว่าเดินไปไปดักมุมแล้วแล้วยิงแบบนอนยิงได้หนึ่งสองสามตัว แล้วก็อีกฝั่งเขาเกิดมาแล้วก็ยัดแล้วก็ตายอะเรียกว่าเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าเราไปเสียเวลาการเดินมาเสียเวลาหลายอย่างอะคือถ้าจะเล่นได้คือต้องคุณต้องมีแบบหนึ่งชีวิตคุณต้องไล่หลาย kill มากๆอ่ะนั่นแหละถึงถึงจะเล่นง่ายเล่นได้ ถ้าจะให้ลูกซองก็ลูกซองกระบอกอื่นน่าจะเยอะกว่าเวกเตอร์สำหรับผู้เล่นใหม่ก็น่าจะ C ดีกว่าลูกซองหน่อยเพราะว่าเป็นปืนกล เพราะว่ามันต้องนั่นแหละ
อูซี่ก็ ไป
เออ Uzi ก็เหมือนเวกเตอร์เลย แค่เวกเตอร์มัน
กูอีกูซีแม่งให้ S เท่า เอส เค เลยว่ะอย่าไปเสียเวลาเล่นเลย
แต่มันเป็นกลนะ เอ เค มัน Uzi มันยังมันยังมีหลายลูกได้พลาดอะแต่ปืนมันกากจริงอะดิคือแบบเจอสิบคนก็อาจ
มันมันขึ้น ขึ้นขวาขึ้นที่ขวายิงไปก็ชนะใครอะไม่ชนะใครเลยนะเว้ย
เอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน ไว้ว่ากัน
เอส อาร์ นี่ S เลย
เอส อาร์ เอส อาร์ ก็ S ผู้เล่นใหม่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปืนแม่งดี วิทยาก็เหมือน คิว ซี คิวแค่ยิงง่ายกว่ามันยิงง่าย
มีการคิวซีคิว
มันก็มันมันเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันยิงง่ายกว่า อาจจะ A แล้วกัน A ส่วน เอ เค ก็ปืนลั่นช้า damage แรง
เคนี่ ไอเคนี่ A ว่ะ
เออ กูว่า A ว่ะมันลั่นช้า
นะคนเล่นใหม่อะ
อืม
เล่นง่ายยิงเป็นนี่คือโคตรมันอะ
แต่อาจจะเป็น A ท้ายๆหน่อย ส่วนคานี่ก็ S ป่ะ
อาร์ อาร์ เอส ดิ
อืมสำหรับผู้เล่นใหม่ มันเหมือน
อาร์เอสไบซัน
มันเหมือน เอส เอ็ม จี สี่สิบห้า เลยที่แบบว่ายกปืนช้าในระยะใกล้อะแต่ยิงระยะกลางไกลได้ดีกว่า เอส เอ็ม จี สี่สิบห้า เพราะ damage drop น้อยกว่า Bizon ก็ B ว่ะ กูว่า B ว่ะ
ไบซันบี
คือถ้าจะไปเล่น Bizon ไปเล่นวิทยาดีกว่า เหมือน stat เหมือนกัน ไอ้นี่ก็ เออ
ก็ดีก็ดี
เออ ดีอ่ะ ก็ดี ให้มากกว่าลูกซองหน่อย สี่หนึ่งหกสำหรับผู้เล่นใหม่ตอนนี้อ่ะกูเอาจริงๆ
ให้ซี
กูอยากให้ B นะ มันก็ได้อยู่อะสำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันคุมมันคุมง่ายแล้วของแต่งมันเยอะ
ก็บีก็ได้ ก็บีก็ได้
B ให้มากกว่า Bizon
เอ็ม เจ็ด ก็ C ลูกซอง
อืม เอ็ม เจ็ด C C ต้น C
ลูกซองก็ลูก C ไปสองก็บอกเลยให้เฮียช่างมันเถอะไปใส่ไปเลยไวๆ
เอ พี ไฟว์
เอ็ม พี ไฟก็
A
B ว่ะ
กูว่ากูให้ A ว่ะมึงให้ B เหรอ
อืมให้ B
ปืนปืนมัน stability ต่ำอ่ะมันสั่นอะ
ถ้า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 ให้ เอ็ม พี ไฟว์ A กูเอาวิญญาณลงมา
อ๋อ เออ งั้นกูให้ เอ็ม พี ไฟว์ ตรงนี้แล้วกัน มากกว่า คิว ซี คิว หน่อย เพราะว่าปืนมัน
อืม
recoil คิว ซี คิว มัน recoil มันขึ้นแบบต้องดึงเมาส์อะแต่ เอ็ม พี ไฟว์ คือแค่ปืนมันมุมมองมันสั่นเฉยๆ เอ็ม พี เจ็ด กูให้
เอ็ม พีเจ็ด
A ว่ะ
ก็ B อ่ะ
เอ็ม พี เจ็ด กูให้ A ว่ะสำหรับแบบยิงง่ายอะ
เหรอ
เออ
แล้วแต่ B ไม่ก็ A แล้วแต่ว่าปืนมันก็ไม่ได้เล่นยากแต่กูว่ามันก็ไม่ได้ตรวจขนาดนั้นสำหรับคนเล่นใหม่กูว่านั่นแหละมีแค่ เอส อาร์ เอ็น เอ็ม จี คาเล่นแค่สามกระบอกเนี่ยจนกว่าจะปลดปืนที่อยากเล่นก็ค่อยว่า
อันนี้กูดีอ่ะ เหมือนคิดเลย คล้ายๆ คิดดีกว่าตรงที่ hip fire มัน stat มัน base มัน hip fire ดีอยู่แล้วอะส่วน เอ็ม พี เจ็ดก็
เออ
B ท้ายแล้วกัน ตอนแรกอยากให้ A เพราะว่ามันปืนมัน
เออ
recoil มันไม่ได้แย่ ถ้าเกิดว่าแต่งแบบไม่ได้ใส่เก็บเสียงอะแล้วก็ stability มันก็ดีกว่า เอ พี ไฟว์ ตอนยิง แต่น่าจะให้ข้างๆกันแล้วกัน คล้ายๆกัน โอเค ประมาณนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ ไปต่อกันที่ Assault อัปเดต tier list เก่า อืม ลูกซองขึ้นมา ถูกปะ
ขึ้นมาเดี๋ยแต่กูไม่ไม่กูกูกูไม่
ขึ้นมา
enjoy เอ็ม หนึ่ง ขนาดนั้นวะกูรู้สึกว่าปืนมันมีช่องโหว่เยอะอยู่แต่เราการเล่น Assault อะ
รู้สึกว่ามันได้กับดีบูฟอะไอ้กระบอกเนี้ยไวรอนเล่นยากอะเอ่อ
นี่กูว่าเล่นสองกระบอก
นี่ขึ้นมา เอส จี กูให้ขึ้นมานี่ ซี ไอ ก็ยังเป็น S อยู่ดีนะ ถ้าเกิดว่าคนเล่นมันเล่นเก่งอะ
แต่ก็ S ท้าย
S ท้าย เออ กูให้ S ท้ายอะเพราะว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องระยะ ส่วน เอส จี กูให้มากกว่า เอ็ม โฟร์ ว่ะ กูชอบ เอ็ม โฟร์ มากกว่าว่ะไอ้กูชอบ เอส จี มากกว่าว่ะตอนเนี้ย <laughs> เป็นสาวกไปแล้ว
เอสจีข้อเสีย เอส จี ข้อเสียเดียวมันคือลูกหมดแล้วมัน cancel animation ช้าแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยเวลา reload
อืมแต่ก็ถ้าจะพูดพูดแบบภาพรวมก็เท่าเท่ากันนะสองกระบอกนี้
ส่วนตัวกูก็ยังให้ เอ็ม โฟร์ มากกว่าเพราะเล่นบ่อยมั้ง
ส่วนแอดวาว
ส่วน ที เอส ข้างล่าง แอดวาว
แอดวาวกูอยากให้ A ว่ะเพราะว่าแม่งมันมันทำ
แอดวาว
to kill ดีกว่าไอ้พวก S อะถ้าเฉพาะด่านแบบระยะใกล้อะไปเล่นไนท์เอทไปเล่นอะไรเงี้ยคือมันมันเก่งเว้ยถ้าแบบระยะใกล้อะ
ก็เอแล้วนะ เอเค สิบสอง
อืม
กูอยากให้ A อ่ะ
เอ เค สองก็เล่นได้อะเออ
นี่คือ ซี ไอ เวอร์ชันเล่นง่ายอ่ะกระสุนเยอะกว่าด้วยแบบเล่นไวรอนโดดไปเจ็ดสิบห้านัดมันๆอ่ะแม่งคือขนเก็บคิวได้ทั้งหมู่บ้านอ่ะ
ถ้า เอ เค สิบสอง อยู่ตรงนี้เอ่อกูอยากให้ เอ เค เอ็ม ขึ้นมา B
ต้องเอา เอ็ม หนึ่ง ลงไปถ่วงตรง B นะเว้ยไม่งั้น A มันจะเยอะเกินว่ะ
เออเอา เอ็ม หนึ่ง ลงมาก็ได้ พี ที อาร์ กูอยากให้ A นะเว้ย
ว่าปืนมันไอ้แค่มันปืนมันเหมือน ซี ไอ เหมือน เอ เค เกินว่ะกูไม่รู้ว่ะแต่ละกูคือกูก็เจอ loadout ที่ใช่แล้วนะแต่ก็ไม่รู้สึกว่ามันปืนมันน่า reuse ขนาดนั้นเวลาหยิบเล่นอ่ะแบบไม่อยากหยิบมาเล่นบ่อยไม่รู้สึกแบบติดใจอ่ะ
เพราะว่ากูรู้สึกว่า เอ เค เอ็ม ตอนนี้มันเล่นได้เว้ยเพราะว่า ซี ไอ ที่เมื่อก่อนมันแพ้มันไม่ไม่มีแล้ว ซี ไอ แบบยิงไกลๆมันเข้าระยะ เอ เค เอ็ม ได้ได้ได้ง่ายขึ้นน่ะแล้วพอ เอ เค เอ็ม อยู่ในระยะมันคือมันมันมันยิงวัดสู้สู้ได้ยิ่งถ้าแบบเป็นบิวฮิวฟ้าแล้วไปเล่นใกล้คือแม่งโคตรเก่งแต่ พี ที อาร์ คือมันครอบคลุมกว่ากูเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจะให้ เอ เค เอ็ม อยู่ตรงนี้ พี ที อาร์ มันต้องอยู่ข้างบน เอ เค เอ็ม อ่ะถ้าอาจจะอาจจะเป็น B ต้นนะถ้าถ้าไม่ได้ให้ A นะ
เอออย่างเงี้ยค่อยสมเหตุสมผล
เออส่วนคากูรู้สึกว่าใน
ก็
Assault ก็บอกอื่นมัน drop มากเลยว่ะกูให้ข้างล่างอ่ะเพราะว่าหลังจากกูทำคลิปแบบที่แต่งคาให้กับทุก
เอาลงมา
role อ่ะแล้วกูรู้สึกว่าคามันอ่อนมากเลยอ่ะสำหรับแบบในทุก role พอไปเล่นอ่ะมันไม่เหมือน Engineer ที่ยิงฟรีหรือ Recon ที่มีจังหวะยิงฟรีหมอที่ไปเล่นใกล้แล้วแบบบิวที่ไฟไปเล่นแล้วมันเล่นได้แต่ว่าคาใน Assault มันมันมันต้องครอบคลุมอ่ะแต่พอมันแต่งครอบคลุมแล้วมันก็ไม่เก่งปืนมันทำ to kill ต่ำกูรู้สึกว่าอยู่ตรงเนี้ยน่าจะดีกว่าเผลอๆ เอ เค ยังดีกว่าด้วยซ้ำเพราะเพราะ
ดีกว่าดิ
เอ เค มันยังมีระยะที่มันแบบวัดวัดตายไวอ่ะแค่ว่ามันยิงไกลแล้ว bullet มันวิ่งต่ำอืมไอ้แค่นี้ก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่ที่เดิม
เออไอเคสปืนดีจะตายอ่ะ
จริง
กูไม่เล่นนะไปแค่นั้นแหละไป
เนี่ยเนี่ยแหละเนี่ยแหละประมาณนี้แหละ
จบละ
ส่วนสำหรับผู้เล่นใหม่
ผู้เล่นใหม่เหรอ เอส จีไป
อืม
S อ่ะแล้วก็ที่เหลือก็ไม่ต้องไปเล่นอ่ะไปเก็บเวลถึง เอส จี แค่นั้นจบคลิปเลยไอซออะไปเล่น เอส จี ให้เป็นแค่นั้นเลยฝึกเลยไปผ่านไว้แล้ว
อย่างนั้นไวเลยเหรอไอ้นี่ก็อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมเล่นยาก
เอา ไว้ๆก็นั่นแหละเสร็จแล้วก็แอดโอ้ยไอ้เหี้ยเอา
เอ สิบหกตระกูล เอ เค ก็อยู่ที่อยู่ประมาณนี้ปะ
เออ
มันมี recoil อ่ะกูรู้สึกว่ามันมี recoil อันนี้เออแอดวาวพวกปืนแบบเฉพาะเฉพาะเฉพาะทางก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยแหละคิบิซ่าอาจจะอยู่ข้างบนนี้หน่อยเพราะมันยิงง่าย
แอดวาวด้วยเฮีย เออ เออง่ายกูให้คิว
คาก็กลางๆว่ะ
คากูอยากให้ซีไว้
มันปืนมันไม่เก่งแต่มันก็มันง่ายง่ายต่อการใช้ไม่ได้แบบคือถ้ามันแบบยืถ้าเป็นแบบผู้เล่นใหม่แล้วไม่อยากตายยืนยิงฟรีระยะคามันก็เก่งไงเออเอ เค สิบสองอ่ะ
เออสองก็บีว่ะ
เออกูว่า B ว่ะ
เออมันต้องมีของแต่ง
ซี ไอ ก็ A อ่ะเพราะว่ามันต้องแบบเป็นปืนที่มันดีนะแต่ว่ามัน
เนี่ยเอแล้วมันไม่ใช่ยิงได้ทุกระยะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
เออมันมันต้องแบบไอ้นี่หน่อยอ่ะ เอ็ม โฟร์ เหรอ เอ็ม โฟร์ บางคนผู้เล่นใหม่ก็ยิงไม่ได้นะอาจจะให้ A ว่ะเพราะว่าแบบมันมันไม่ได้เหมือนกับ เอส จี ที่แบบ เอส จี มันบีมอ่ะอันนี้คือมันแบบมันต้องคุมหน่อย
ว่า เอส จี มันต้องดึงปืนมากกว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ปืนมันเล่นบ่อยกว่า
หรอ
อืม
ถ้าแบบ เอส จี build control กูว่ามันไม่ต้องทำอะไรเลยอะ
มันต้องหาบิวมาเล่นอะดิมันต้องเป็นบิวเล่นเป็นอะ
ส่วนพี
มันต้องเป็นบิวแบบคนแต่งเป็นมา
ดี อาร์ ปืนมัน choke ว่ะ กูว่า พี ดีอาร์กับเอส
ปืนมันโชคจริง
เค เอส ปืนมัน choke ว่ะเล่นยาก ปืนมันแบบคุมอะต้องคุมอะปืนสั่นด้วย ลูกซองให้ B แล้วกัน
เฮ้ย
เพราะว่า Assault มันเก่งอยู่แล้วอะลูกซอง เพราะว่ามัน B ได้หมดเลย
ให้ให้แค่ เอ็ม แปดเจ็ดศูนย์ บี อ่ะอีกสองกระบอกกูให้ C อ่ะ
กูให้ไซก้าอีกกระบอกแล้วกัน ส่วนอันนี้อยู่ C เล่นง่ายกว่าหน่อย เล่นง่ายกว่าปืนสองสองกระบอกนี้ เพราะว่าปืนสองกระบอกนี้มันทั้ง stability ทั้ง control มันต้องคุมอะสำหรับกูคือ เอส จี คือ S ว่ะสำหรับมือใหม่ เพราะมันแบบถ้ามึงแต่ง build control แบบไม่สน handling แบบ handling สักสี่สิบ สามสิบ สี่สิบ คือมันยิงแบบ beam เลยนะเว้ย
ลืมโอ้ เอ็ม โฟร์ มันทำได้วะกู
กูว่า เอ็มโฟร์
ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่กูไม่รู้ว่ากูความคิดต่างอะกูมองว่า
ไป
เอ เค สิบสอง มันเล่นไอ้แค่ของแต่งมันเยอะแต่พอแต่งเสร็จแล้วมันเล่นง่ายกว่า เอ เค สิบสอง คาสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วคนเล่นเป็นแล้วก็เล่น เอส จี กับ M เอ็ม สี่ เหอะไม่ก็ ซี ไอ อ่ะเล่นสามกระบอกเนี่ยคือ Assault มันมีแค่สามกระบอกนี้ที่เก่งอ่ะ
อืมถ้ายิงง่ายกูว่า คิว บี อ่ะยิงง่ายคิ
เออ
เพราะมันลั่นช้า
กูอยากให้คิว บี ขึ้นมานะแต่เล่น คิว บี แต่ไม่ต้องเล่น แม็ก แม็ก ไอ แม็กแม็ก
เออ
ห้าหกสิบอะเล่นแม็กธรรมดา คิว บี ให้ S เลยสำหรับมือใหม่เลยปืนเล่นง่ายขึ้น scope ไวปืนนิ่งครบทุกอย่างเลย
จริงกูว่ากูว่าอยากให้อย่างนั้นเว้ยอ่ะให้ให้ S แล้วกัน ส่วนนี้ก็โยงมาอยู่กับเพื่อนๆ
แต่กูบอกไว้ก่อนเลยว่า เอส จี กับ เอ็ม สี่ ที ไอ สามกระบอกนี่คือมันคือ S ถ้าเล่นไปแล้ว
ใช่ เอ เค สิบสอง มัน อืม กูว่าคือ เอ เค สิบสอง มันคือมาตอนเลเวลที่มันได้ปืนไอ้พวกนี้แล้วปะวะ กูเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบต้องมาเล่นขนาดนั้นวะ
ไม่รู้จำไม่ได้
จำไม่ได้ แต่ว่ารู้สึกว่าประมาณนั้นนะกูว่าประมาณนี้แล้วกันนะ เอาจริงๆมันก็ได้อยู่นะเนี่ย เพราะว่า Adval
ไปดิสายเราไปเลย
Adval ก็ต้องระยะ อันนี้ลูกซองระยะอยู่แล้ว อันนี้ยิงได้ยิงได้ทุกระยะก็จริง อันนี้ อืม ค่าค่าแต่ปืนมันภาษีไม่ค่อยดีดิ
เออ
เออเอาอย่างนี้แล้วกัน
มันก็แค่นั้นแหละไป
อืม
ตัวต่อไปเลยมา Engineer
Engineer
อ่าอันนี้ของเล่นเป็นใช่ปะ
อันนี้เอาเอาเอาแบบอัปเดตทีนี้ก่อน เอ่อ คิว เจ บี
เจ บี สำหรับกูปืนใหม่อะนะ
อืม
เค จี บี กูให้ A
กูว่าให้ A ว่ะ ไม่ถึง S ว่ะ ตอนแรกอะคิดว่า S นะ แต่ว่า Engineer ที่มัน low ที่มันต้องแบบคนทั่วไปยืนกัน คือมันไม่เหมาะ มันยิงไกลตายช้า
เอ้ยแต่กูว่าไอ้เหี้ยโอเคกูว่าด่านด่านนั้นกูเล่น Engineer แบบผิด role มาแล้วแต่ไม่เจ๋งว่ะ
ถ้า อันนี้สำหรับคนแบบเล่นเป็นอยู่แล้ว กูว่ามันก็เกือบ S ได้อยู่นะถ้าคนเล่นเป็น
ไม่เจ๋งกูเอกูว่า เอ็ม สองห้าศูนย์ กูให้ เอ็ม สองห้าศูนย์ เอส อ่ะ
เออ กูว่าเอ็มสอง
กูให้เอ็มสองห้าศูนย์มากกว่าแอล
อัพ อัปเดตกูอัปเดตกูตอนนี้คือ
จีเอา อ่ะ
เอ็ม สองห้าศูนย์ คือแม่ง time to kill เวอร์มาก ก็เลยให้ตรงนี้แหละ
เอ็ม เจ็ด เอาลงมา
เอ็ม เจ็ด อ่ะ กู เอ็ม เจ็ด ดูดีที่เดิมว่ะ
เอ็มเจ็ดกูไม่รู้ว่า เอ็ม เจ็ด กูอยากอยากเอามาลงมาวะแล้วเอา เอ็ม สิบสี่ ขึ้นไปอ่ะ เอ็มสิบสี่
เอ็ม สิบ
มันคือของจริงอ่ะ
อ๋อ เออ คนเล่นเป็นใช่ป่ะ เออว่ะ เออ ใช่ใช่ ส่วนไอ้ที่นี่ก็ควรจะ
ลงไป B
ควรลงไป B
แล้ว คิว เจ บี ก็ขึ้นมา A
เออ ใช่ อ่า
tier list มันมีแค่นี้เลย
แล้วก็ปืนอื่น
Engineer ไม่ได้ปรับอะไรเยอะ
เอ่อ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีละ ไม่มีละ
ตามตามตามนี้เลยไอคิวไอ
ถ้านี้อาจจะเป็นอย่างนี้ อันนี้อาจจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ป่ะ กูรู้สึกว่าอย่างนี้ อย่างนี้ อาร์พีเค
เออลงอย่างเงี้ยละ
เออ
แต่ส่วนตัวกูกูมองให้ เอ็ม สิบสี่ กับ เอ็ม สองห้าศูนย์ คืออันดับหนึ่งคู่
อืม
หลังจากที่กูไปเล่น Engineer แบบตั้งใจเล่นแบบผิด role เลยอะแบบเล่นใส่เล่นแบบดันร้อยอะ
อืม อย่างเงี้ยแหละ กูว่าอย่างเงี้ย โอเคอยู่ make sense
เอ็ม สิบสี่ อ่ะ เอ็ม สองห้าศูนย์ คือถ้ามึงแบบเล่นรู้จังหวะขึ้น scope รู้ timing เป็นอะคือมันยิงชนะทุกระยะ
เฮ้ยแต่ว่า SCAR ของ Engineer กูลดมาหน่อย
ขอแค่มีเลือด
จี สาม เล่นดีกว่า
กูให้อาร์มากสุดอะใน B อะสำหรับกูหลังจากเล่นแบบ
อืม
position แล้วก็ดันเป็นมาแล้ว
กูว่า จี สาม มันได้แบบ position แบบไม่ต้องคิดเยอะแบบหยิบมาก็ยืนตรงไหนก็ยิงตรงนั้นอะส่วน AUG มันยิงไกลมันจบช้าไปหน่อยวะสำหรับกูรู้สึกอะมันต้องโฟกัสหัวหรืออะไรเงี้ยกูรู้สึกว่ามันปืน
เออ เออ
condition ไปหน่อยไม่ชอบว่ะส่วนอันนี้คือถ้าเกิดว่าคุณหยิบปืนมาเก่งเฉพาะได้ก็คือ Engineer มาเล่นได้
เอ็มมันปืนแก้เกม
มันเป็นปืนแก้เกมอะมันเหมือนไอ้เฮียเนี่ยแต่ว่าคล่องตัวกว่าประมาณนี้แล้วกัน
แค่นั้นละไปเลย
ส่วนจัดให้มือใหม่ Kar S ที่เหลือไอ้เฮียนี่ fire rate C fire rate C ลูกซอง B ลูกซอง D อยู่แล้ว
ลูกซองดีหมดเลยดีหมดเลย
เอออันนี้ choke จอสั่น อันนี้เรื่องระยะ เอ่อ จี สาม เล่นง่าย
อาร์ค
จี สามเล่นง่าย
ที่สามเออาร์คบี
AUG ก็ B
อาร์คบีคอนดิชั่น เอ เค เอ เค เจ็ดสี่กูให้ C ไม่วะให้ B ว่ะคือมันเล่นได้
เออ มันเล่นได้ มัน แต่ว่า bullet มันวิ่งช้าวะกูว่ามันควรจะอยู่ C ป่ะ condition มันยิงไกลไม่ได้ role Engineer มันต้องยืนไกลอ่ะ คือถ้าไปแบบยืนใกล้มันเอากระบอกอื่นไปเล่นดีกว่า กูว่านะ
เอ็ม สิบสี่ B
เอ็ม สิบสี่ B เออ
เอ็ม เจ็ด กูให้กูให้ B เหมือนกันว่ะ เอ็ม เจ็ด อะ
เอ็ม เจ็ด กูให้ A ว่ะรู้สึกว่า
ปืนมันคุมยากสำหรับกู
มัน เออมันคุมยากมันมันก็คุมยากจริงอะเอาไงดีวะ SCAR
มันต้องมีของแต่ง รู้สึกว่าถ้าเอาเวลาไปคุมปืนกูยอมคุม เอ็ม สิบสี่ เดี๋ยว
เอ้ย งั้นกูว่า AUG อยู่อย่างงี้วะ AUG ยิงง่าย
เออ เอ็ม เจ็ด ไป B ห้านะ
เอ็ม เจ็ด ไป B ลูกซอง
เอ็ม สิบหกกูให้ เอ็ม สิบหก กูให้ B ว่ะไม่เอาอ่ะให้ C ดีกว่าวะไอ้เหี้ยปืนมันก็กากอยู่ดิ
เอ็ม เจ็ด กูให้ อาร์ พี เค กูว่า กูว่า B ว่ะ ปืนมัน
กูกูกูให้ C เดี๋ยว reload หนึ่งปีอ่ะ
ไม่ เราไม่ได้พูดถึงเรื่อง reload ไง เราพูดถึงเรื่องเล่นง่าย แบบหยิบมายิงอ่ะ ปืนมัน recoil ไม่ได้แย่
มันก็ไม่แย่มันก็ B เอ็ม SCAR กูให้ B เล่นจี
กา
สาม ดีกว่าไอ้เหี้ยเล่น จี สามเวอร์ชันอัปเกรดดีกว่าเล่น
เออ
จี สาม ดีกว่าเว้ย
ถ้าจะเรียงใหม่ก็
ถ้าเรียงใหม่ก็ SCAR มากกว่า เอ็ม เจ็ด อ่ะ
อันนี้เรื่อง recoil ก็ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เรื่อง timing ปืนเอ่ออันนี้ recoil recoil อืม
แค่นี้แหละหมดละ Engineer ไปต่อเลย
อืมแค่นั้นแหละไปต่อไวๆ
นี่สายที่เสียเวลาที่สุดมาแล้ว
อัปเดตของ Recon อืม Recon เอส จี ต้องนำว่ะว่านำมันมันอยู่ข้างๆกันว่ะ ส่วน AUG กูมองว่าลงมาว่ะ เอาจริงๆป่ะ หลังจากที่เล่น AUG เยอะๆ แม่ง
เนาะส่วนส่วนตัวกูเฉยๆอะกูเล่นกูมันก็เอเหมือนเดิมสำหรับกู
เหรอ กูรู้สึกว่าแม่งแม่งไม่ได้เก่งอะแต่จะพูดไปมันก็ไม่มีปืนอะไรเก่งละไอ้แค่ไอ้เซาเออ A ก็ได้วะ มินิเอ่อมินิปัจจุบันเล่นยากว่ะ การวาง position ให้มินิมันได้เก่ง คือถ้าดีมาไปวาง position อย่างน้อยมันรู้จุดยืนของตัวเองไง คือมึงยืนอยู่ที่เดิมระยะเดิมคือมึงได้เล่นอะแต่มินิคือแม่งไปไม่สุดสักทางว่ะ
อ้อลงมาไป B แม่ก็ C
โอบีว่ะ
ให้ Engineer จริงๆลงมันไม่ได้ปรับอะไรเยอะมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยอะมันแทบไม่มีอะไรให้จัดเลย
เอ่ออาจจะเพราะว่าเราเราเราจัดตอนที่แม่งเป็น patch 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 ปัจจุบันเออ
แบบใหม่ไปแล้วอะ
ส่วน SCAR กูไม่ enjoy เลยวะกูให้ท้ายกูให้ท้าย เอ เค ด้วย เอ เค ยังเล่นแล้ว enjoy กว่า Uzi ก็หนักเอามา C แล้วกัน C นี่หนักจริง ลูกซองกูให้ขึ้นมาวะมันได้มันได้ใช้อันนี้คือ
ได้
tier list สำหรับแบบคนเล่นคนเล่นเป็นอ่ะ
เออ
อืมอันนี้แหละ
ตามนู้น
ส่วนจัดสำหรับมือใหม่เหรอมือใหม่ก็ต้อง เอส เอ็ม จี อยู่แล้วดิอยู่ไหนวะ เอส เอ็ม จี กับคาได้ทั้งคู่อ่ะเหมือนกันคล้ายๆกันสองกระบอกนี้ A เอ เค ด้วยเอ่อหรือ เอ เค เอ และ อาร์ เอส วะมึงว่าไงมือใหม่
อะไรนะ
สำหรับมือใหม่อ่ะ เอ เค เอ และ อาร์ เอส ป่ะ
โอเคเอละอักไม่เอสอ่ะให้ให้แค่ให้แค่เอว่ะ
เหมือน เอ เค ใช่ป่ะ
อืม
ไบซันก็ยากว่ะ
ซีไวซัน
อืม snipe โอ้โหเอ
เอ ดับเบิลยู กูให้
ดับเบิลยู ให้ดีเลยแม่ง condition เยอะจริงถ้า
ดีเลยคอนดิชั่นเยอะ เอ็มแปด กูให้ไอบีอ่ะ
เออแปดเรื่องระยะ คือถ้าเป็นแบบแบบเล่นลูกซองแล้วเล่นลูกซองเป็นนิดหน่อยก็พอได้อยู่อะ เอส จี ว่าให้เหมือนกันว่ะ แค่ว่าเป็นแบบเลือกเฉพาะแบบชอบลั่นช้าหรือลั่นเร็วอะแต่ recoil ไม่ได้แย่ SCAR เฮียจัดอ่า B แล้วกัน พอใช้ได้ ส่วน snipe มึงว่าไงวะ snipe กูว่าถ้าจะให้แนะนำกูอัพแนะนำแค่
น่าสไนแม่งไม่ต้องลากหรอกนะเอาจริงนั้นแค่ลาก
อะ
อาร์ เก้าสาม ขึ้นไปแล้วก็ลากไอ พี เอส จี วัน เข้าไปก็แค่นั้นแหละ
เอ่อ
จบละ
ดี เอ็ม อาร์ กูให้อันนี้อาจจะให้นี่หน่อย
R S S R เก้า D ไปเลยเฮีย
snipe อ่ะอย่างเงี้ย snipe อ่ะถ้าสำหรับมือใหม่อ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น snipe เกมนี้
มินิก็ดี เอ็ม สิบหก ก็ดีพี
เอจี
เอส จีวัน
วัน
A A เล่นง่าย
อ๋อเออเออเล่นง่ายใช่มันมีหลายมันมีหลายนัดให้พลาดนะอันนี้ก็มันก็ดีนะปืนมันนะมันเหมือนไอ้แค่นี้เอาเอาไว้นี่แล้วกันโอ้โหนี่เฮียนี่ วี เอส โอ้โหเอาไงดี C
กูให้ดีอ่ะ
C เดี๋ยวดี
กูให้ดีอ่ะปืนปัญญาอ่อน
มินิให้
อูซี่อูซี่ก็ไอ้เหี้ยอูซี่ก็อยากจะโยนไปดีว่ะไอ้เหี้ยปืนมันกึ่มกึ่ม
ให้สัก C แล้วกันเป็นปืนกลอะ
อย่าไปเล่นเลย เออซีนะ
อย่างนี้แล้วกันอ่ามินิมากกว่า วี เอส แล้วก็ตีบวกก่อนตีบวกไปนึงกำลังดูอยู่อันนี้เท่าๆกันอ่ะ S A A K กับอันเนี้ยเล่นเล่นง่ายพอๆกันอ่ะนี่แหละครบละจบไวๆอัปเดต tier list บวกกับ
เออ
tier list ของมือใหม่ไม่จะเสียเวลาคือช่วงนี้จะทำคลิปแบบเน้นแนวเปิดโม้นู่นนี่นั่นหน่อยเพราะว่าเกมไม่เข้าไม่ได้ไงประเด็นก็เลยจะมาทำอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนมีอะไรจะฝากไว้กันเออฝากช่องฝากช่องยังทำ
เออกูไม่ฝากไอ้เหี้ยกูเล่นมอนฮันแล้วไม่ทำคลิปแล้วควายเจอกันไอ้เหี้ยเกมแม่งจอฟ้าไม่ฝากหรอก
<laughs> โอเคเจอกันบาย
เออเจอกัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการจัดอันดับ tier list ของซีซั่นสองนะครับเป็นการอัปเดตนะครับผมมีปืนใหม่อะไรเข้ามาใหม่นะครับผมแล้วก็มีอัปเดต tier list เปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็สำหรับใครที่ถูกใจนะครับผมคอนเทนต์แนวนี้ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมซึ่งช่วงนี้คลิปอาจจะลงไม่ค่อยบ่อยนะเพราะว่าคอนเทนต์เนี่ยส่วนใหญ่อาจจะต้องหาจากในเกมนะแต่ว่าเกมมันเล่นไม่ค่อยได้นะเพราะว่ามีปัญหาจอฟ้านะตอนแรกผมแก้หายนะครับผมแล้วพอเกมอัปเดตปุ๊บก็กลับมาเป็นอีกนะครับผมก็ต้องลุ้นทุกการอัปเดตของเกมนะว่า <laughs> มันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าเกมก็ยังไม่มีการแก้ไขแบบตายตัวของ Official ออกมานะผมก็มีแต่ผู้เล่นที่ช่วยกันแก้นู่นแก้นี่นะผมล่าสุดผมก็ปิดแอนตี้ไวรัสแล้วก็เล่นได้นะผมก็ต้องมารอดูกันนะ ก็คลิปหลังจากนี้ก็อาจจะเป็นคลิปแนว ไม่ได้อยู่ในเกมนะครับผมเป็นคลิปแนวแบบเปิด map เดี๋ยวผมจะทำแบบการบุกการกันด้วยเห็นในหลายๆคนเนี่ยเขาอยากได้แบบมุมอร่อยแบบมุมนี้ยิงฟาร์ม kill หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะทำออกมานะครับผมก็เป็นในแต่ละด่านเลยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยาก support มากกว่ากดไลค์กด Subscribe นะครับผมช่องของเรามี Membership แล้วนะครับผมก็สมัครกันได้นะครับเดือนละ สามสิบห้า บาทนะขั้นต่ำหรือว่าถ้าอยากแบบ donate อีกอย่างหนึ่งก็เป็น TipMe ก็ได้นะครับผมแล้วก็มี Discord Community แล้วนะครับผมเอาไว้มาเล่นเกมกับผมได้นะครับผมถ้าเกิดว่าผม stream หรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็ live stream ผมก็ยังพยายามจะ stream อยู่นะครับไม่ว่าจอมันจะฟ้าหรือไม่ฟ้านะครับผมอาจจะ stream วันละไม่กี่ชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับผมก็มาติดตามกันได้นะที่ช่องทาง Twitch แล้วก็ YouTube นะครับผมเหมือนเดิมก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผม คลิปหน้าก็ฝากติดตามด้วยนะครับบาย